สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับ ช่องน้าป๊อปคนตกปลา อี พี หนึ่งนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี แรกที่ผมหัดทำคลิปนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยา กับหมายคลองขุดใหม่ อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี พิกัดหมายผมจะลงไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้า ผมก็ได้ลงเบ็ดชุดแรกเสร็จไปแล้วเรียบร้อย จะลงเบ็ดทั้งหมดเจ็ดคัน ห้าคันนี้จะลงเป็นตกตะกร้อหน้าดิน เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อ รำขนมปัง ไฮเกต หัวอาหารไก่เล็ก แล้วก็ส่วนผสมอื่นๆแล้วแต่สูตรนะครับตรงนี้ ผมนี่ก็ใช้สูตรมั่วมาตลอดนะครับ ได้ตัวบ้างไม่ได้ตัวบ้างก็ไม่ว่ากันนะครับผม ตัวเบ็ดก็จะเกี่ยวกับ เม็ดโฟมแล้วก็ มันหมู ที่เลือกใช้สองอย่าง เพราะว่าเป็นทางเลือกให้ปลานะครับ ถ้ามันหมูไม่กินก็ยังเหลือเม็ดโฟมนะครับตรงนี้ อีกสองขั้นผมก็จะลงเป็นไส้เดือนแล้วก็แป้งพิซซ่าร้อยมาลัย แป้งพิซซ่านี้ก็เหลือจากตกปลาสวายคลองส่งน้ำ รอบที่แล้ว เก็บไว้กลัวมันเสียก็เลยเอามาใช้ให้มันหมดนะครับตรงนี้ วันนี้สภาพอากาศก็ ท้องฟ้าปิดนะครับ เมื่อคืนมีฝนตกมา ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือไม่ และต้องขอโทษกับเสียงรบกวนด้วยนะครับ เพราะว่าหมายอยู่ติดถนน มีรถสัญจรไปมาค่อนข้างบ่อยนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวน ในคลิปได้นะครับ ผมจะพา ดูหมายรอบๆนะครับผม วันนี้น้ำก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า ตรงนี้เขาน่าจะเรียกหมาย หมายกอไผ่ไหมครับเนี่ยเห็นมีกอไผ่อยู่กอหนึ่งอะครับข้างหน้า ที่จอดรถเราก็จะจอดอยู่ ริมถนนนะครับผม ก็ ลงมาหมายก็ค่อนข้างสะดวกอยู่นะครับ มีร่มไม้เหมาะแก่การพาครอบครัวมาตกปลาเสาร์อาทิตย์นะครับวันหยุด ดูข้างบนเบื้องต้นนะครับ หมายนี้จะอยู่ใกล้ๆกับ วัด เจดีย์หอยนะครับผม ยังไม่เห็นมีนะนะนักตกปลาท่านอื่นมานะครับวันนี้ ก็เพราะอาจจะเป็นวันศุกร์ก็ได้ กังยังทำงานอยู่ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ วันนี้จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ ไปครับ ตัวแรกมาแล้วครับนะ ไม่รู้ว่ากินตอนไหนครับปลากระมัง ตัวที่สองมาแล้วครับนะนะ ตัวที่สามครับปลาฉลาดครับ ตัวที่สี่ครับปลาขยงครับผม ตัวที่สี่ครับนะ ปลากระมังไซส์สวยนะครับ ช็อกเกอร์ก็มาครับนะนะตัวเบลเลอร์เลย มาครับนะนะปลานิลไซส์สวยแล้วครับ ผม อืมไซส์นางฟ้า มีตัวครับนะนะ ตะเพียน อีกหนึ่งนะครับผมกินห่างมากครับตอนนี้ปลาตะเพียน อีกหนึ่งแต้มครับนะนะกินหางมากเลยช่วงนี้ มาแล้วครับนะนะปลานิลไหลสวยแล้วครับตรงนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ ปลากินค่อนข้างห่าง แต่ก็ยังมีตัวให้ได้เล่นนะครับ ช่วงนี้แดดกำลังเริ่มออก ตอนบ่ายมาลุ้นกันอีกทีว่า จะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่า มาลุ้นกันครับ ไม่ครับ มาแล้วครับ หลังเปลี่ยนโมงครึ่ง ตัวที่สองครับ อย่างเล็กครับผม ได้ปลานิลเลยครับนะนะ เปิดถ่ายไม่ทัน ครับนะนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงแล้วนะครับ ได้เวลากลับแล้ว ผลงานวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เหยื่อที่กินดีหน่อยก็จะเป็นตะกร้อหน้าดิน ไส้เดือน ส่วนแป้งพิซซ่านี้ไม่เอาเลยนะครับ ถ้าใครมาตกหมายนี้แนะนำให้ติดไส้เดือนมาด้วยนะครับ มีปลาขยงและปลาฉลาดให้เล่น ส่วนคลิปหน้าผมจะพาไปที่ไหน โปรดติดตามกันอีกทีนึงนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เรามาดูผลงานปลารวมวันนี้กันนะครับ ไม่ทราบว่าจะมองเห็นไหมนะครับผม สองกิโลเก้าขีดนะครับ นี่ครับ สองกิโลเก้าขีด ผลงานเป็นที่พอใจครับวันนี้